ในวันนี้นะครับคือวันที่เราจะประสบความสำเร็จได้สิ่งที่วันนี้เรามาเรียนอะไรครับหัวข้ออะไรครับ
Upskill
หัวข้ออะไรเราเราเรา
Upskill
เรียนหัวข้อเดียวไหมครับ
ค่ะ
up skill ใช่ไหมครับการเริ่มต้นอย่างถูกต้อง คำว่าถูกต้องเนี่ยผมฟังจากคุณหมอลภาและคุณหมอพนินมาปีนี้ปีที่สิบเจ็ดเต็มๆนะฮะแล้วก็เข้าสู่ปีที่สิบแปดครับ สิ่งสำคัญคือผมถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ผมเกิดมา คุณพ่อคุณแม่ผมสอนมาว่าให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่าทำในสิ่งที่ถูกใจ แล้วผมมาเรียนรู้ที่เอมสตาร์เนี่ยคุณหมอก็สอนทุกๆครั้งให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง การที่เราทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเราจะเป็นเขาเรียกเป็นคนดี คุณหมอลภาจะบอกประจำเลยแล้วคุณหมอพนินก็จะบอกผมว่า คนดีจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เราจะเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ ในสิ่งที่เราพบเจอปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆเราจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วสิ่งหนึ่งวันนี้เนี่ยครับที่เราไปเรียนรู้เนี่ยอย่างแรกคือตัว H ที่เราได้เรียนรู้คือตัว Hope สิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยคำว่า Hope เนี่ย เมื่อเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าไงครับเรามีความหวังไหมครับ
มีความหวัง
ธุรกิจนี้ครับเอมสตาร์ทำให้เรามีความหวัง แต่ถ้าเราจะมีความหวังได้คือเราต้องมีความเชื่อเชื่อเรื่องอะไรบ้างครับ เรื่องสินค้า วันนี้เราเราได้ใช้สินค้าแบบผู้ประกอบการหรือยัง เอมสตาร์เป็น business ไม่ใช่ job นะครับเป็นธุรกิจไม่ใช่งานขายของ เรากำลังสร้างเครือข่ายผู้บริโภค และพัฒนาเครือข่ายผู้บริโภคของเราเป็นเครือข่ายผู้นำ เมื่อเครือข่ายผู้นำของเราเกิดขึ้นรายได้ของเราเราได้ทั้งหมดสิบเก้าช่องทาง สิ่งที่คุณหมอพลินบอกว่าอะไรครับรายได้ตามแผนธุรกิจข้อห้ากับข้อหกคืออะไรครับโบนัสทีมอ่อนกับทีมแข็ง
ทีมแข่ง
โบนัสทีมอ่อนทีมแข็งเนี่ยเราได้สูงสุดทั้งหมด เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท แต่สิ่งสำคัญที่มันจะได้มากกว่านั้นคืออะไรครับ พวกเรารู้ไหมครับ
Matching
Star Matching
สไตล์ Matching
ชั้นลูกชั้นหลานชั้นสิบสองชั้นน่ะ
ร้าน
นี่คือสิ่งที่เราจะได้รับจากตรงนั้น ผมเคยได้รับจากการสร้างธุรกิจเอมสตาร์นะครับรายได้สูงสุดนะครับสามล้านหนึ่งแสนกว่าบาท ผมถึงได้รู้ว่าตัวเลขที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ในส่วนของ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน แต่แมทชิ่งมันสองล้านกว่าบาทนะครับ และไม่ใช่ว่ารายได้ที่สามล้านเนี่ย จะสิ้นสุดเท่านั้นมันมีโอกาสไปเป็นสิบล้าน ยี่สิบล้านสามสิบล้านหรือสี่สิบล้านต่อเดือนก็ได้ทำไมผมถึงได้ยืนหยัดในการสร้างธุรกิจเอมสตาร์จนถึงปัจจุบัน เพราะเรามองว่าเป็นไปได้ ในวันที่ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจเอมสตาร์นะวันนั้นเนี่ยบริษัทนะครับยังเป็นพื้นที่เช่านะครับ อยู่ที่สุขุมวิทซอยหนึ่ง ประชุมครั้งแรก สี่ห้าสิบ คน แต่ปัจจุบันที่นี่รู้ไหมครับสร้างด้วยเงินสด หกสิบ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ห้าปีแล้วนะครับ เฉพาะอาคารนะครับแล้วมูลค่าเพิ่มรู้ไหมครับว่ามูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นพันล้านนะครับ ที่ดินนะครับแปดไร่ครึ่ง ซื้อมานะครับเกือบสิบปีนะครับสี่ร้อยห้าสิบล้าน แต่ตอนนั้นรถไฟฟ้ายังไม่มานะครับปัจจุบันเฉพาะที่ดินเนี่ย มูลค่าเป็นพันล้านนะครับ เฉพาะตึกกับที่ดินเนี่ยกว่า สองพัน ล้านแล้วนะครับ ผมก็เดินให้เอมสตาร์นี้นะครับ นี่คือความมั่นคงในการสร้างธุรกิจเอมสตาร์ถึงได้เราต้องเชื่อมั่นนะครับว่าเอมสตาร์เนี่ยกำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดอีกรอบหนึ่งอยู่ที่ว่าพวกเราเนี่ยนะเราเรียนรู้แล้ววันนี้ครับ up skill เราต้องเกิดความเชื่อแล้วในเรื่องบริษัท อย่างที่หนึ่งในเรื่องของอันที่สองคืออะไรครับสินค้าเราใช้สินค้ากี่รายการครับ ระบบจะจะมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อเดือนเราใช้สินค้ากี่รายการ เราต้องใช้หนึ่งรายการเรากล้าบอกกี่รายการครับ สองรายการสามรายการหรือว่าห้ารายการครับเราใช้อะไรเราก็กล้าพูดแค่นั้น ถ้าเรายิ่งใช้มากขึ้นเราเกิดความเชื่อมั่นเราก็จะกล้าบอกเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมครับเพราะเรากล้าบอกขึ้นบอกเพิ่มเพิ่มขึ้นเครือข่ายผู้บริโภคก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อเครือข่ายผู้บริโภคเพิ่มขึ้นเครือข่ายผู้นำเพิ่มขึ้นไหมครับ นั่นคือสิ่งที่รายได้ที่มันเป็นกฎทวีคูณมันจะเกิดขึ้น ผู้นำที่เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นจากการเรียนรู้ที่คุณหมอพนินบอกนะครับว่าในห้องเรียนรู้ถ้ามีคนเพิ่มขึ้นของเราองค์กรเราก็จะเติบโตเพิ่มขึ้น ในวันนี้นะครับบริษัทก็คือบริษัทเอมสตาร์มั่นคงกว่าเดิมนะครับในเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับผู้บริหารก็คุณหมอรภาและคุณหมอพนิน วันนี้นะครับอยู่ที่ใครครับ
ตัวเรา
อยู่ที่ใครที่จะโตโตต่อครับ
ตัวเรา
ตัวเรา